พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน ผมเรียนกับท่านทั้งหลายอย่างนี้ว่า เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น ท้ายที่สุดมันจะจบลงตรงที่ว่า เครือข่ายอมาตยาธิปไตยนั้น ได้ร่วมในการสมคบคิดกันอย่างเป็นกระบวนการ ในทุกองค์กร ขณะนี้สิ่งที่เราจะต้องคิด และต้องดำเนินการอย่างรอบคอบนั้นก็คือว่า หน้าฉากที่เป็นสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเวลานี้ ได้ประกาศด้วยท่าทีอหังกาว่า จะปิดกรุงเทพ และจะปิดประเทศ ในวันที่ สิบสาม มกราคม และก็วันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ก็จะเดินแห่เพื่อจะระดม ความร่วมมือจากพี่น้องกรุงเทพมหานคร ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครว่า พี่น้องจะได้ไปร่วมมือกับสุเทพเทือกสุบรรณ เพื่อปิดจมูกรูหายใจของพี่น้องเองหรือ เพราะการปิด กรุงเทพในความหมายของสุเทพเทือกสุบรรณนั้น แม้ว่าจะพูดเพียงแค่ว่า จะตัดน้ำตัดไฟ เฉพาะบ้านรัฐมนตรี นี่ก็คนเดือดร้อนเพียงแค่สามสิบห้าคน บวกนายกหนึ่งก็ตัดไปเถอะอยากจะตัดก็ตัดไป แต่สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดนั้น คือการตัดน้ำตัดไฟพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร มีคนบอกผมว่าและข้อเท็จจริงก็ฝากให้ไปตรวจสอบ วันที่รถไฟฟ้า บี ที เอส เสียนั้น เป็นการซ้อมเสียไว้ก่อน เพื่อจะได้ดูปฏิกิริยาว่า จะมีคนขยับตัวมีความเดือดร้อนกันอย่างไร เขาเรียกว่าเป็นการซ้อมเสีย เพื่อจะเสียจริงๆในวันที่ สิบสาม มกราคม เพราะฉะนั้น รถไฟใต้ดิน หรือการจราจรอื่นๆ ทุกอย่างนั้นเป็นเงื่อนไขทั้งหมด การประกาศให้ต่างจังหวัดที่มีมวลชนของตัวเอง ไปปิดแต่ละเมืองนั้น ก็คงปิดได้เฉพาะภาคใต้เท่านั้น และก็เว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะไม่มีหน้าไหนกล้าไปปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของพวกเรานั้นก็คือว่า ถ้าลำพังสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเขาไม่รู้จักนิสัยของคนไทย ผมอยากจะบอกสุเทพเทือกสุบรรณให้รู้ว่า นิสัยคนไทยนั้นเป็นพวกที่ขี้รำคาญมากที่สุดในโลก นี่เป็นสันดานติดตัวของคนไทย ลองตัดน้ำตัดไฟ ตัดระบบ อุปโภคบริโภคทั้งหมด ไม่เกินเจ็ดวันเลยครับ วันนั้นคนกรุงเทพจะมาตามนปชว่าช่วยนำไปจัดการในพวกนี้หน่อย แต่ภาระของพวกเรานั้น คงจะได้มีการแถลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เอากันเป็นว่า นัดหมายกันล่วงหน้า เมื่อคุณคิดจะปิดประเทศวันที่สิบสามมกรา ปิดประเทศสิบสามมกรา เราก็นัดเปิดประเทศกันในวันที่สิบสามมกราเหมือนกัน รายละเอียดขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น จะได้อธิบายความตามลำดับ แต่ในเบื้องต้นนั้น ได้แจ้งไปยังพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และผู้รักประชาธิปไตยทั้งแผ่นดินว่า ได้เวลาที่ท่านทั้งหลายจะต้องเตรียมพร้อมกันแล้ว และที่สำคัญที่สุด เราก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทุกประการ ภายใต้กฎหมายทุกประการ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนได้สะท้อนกันว่าการปิดกรุงเทพ การจะปิดประเทศไทย โดยความหมายของกปปสนั้น พวกนี้จะนำไปสู่อะไร ลำพังว่าปิดกรุงเทพ แล้วนายกปูจะลาออกและสุเทพไปเป็นแทนนั้น ชาติหน้า แต่การเอาคนกรุงเทพ และประเทศไทยมาเป็นตัวประกันนั้น พี่น้องคงจำกรณี ที่ไอ้พวกเวนตะไลเอารถแก๊สไปจอดที่ดินแดงในปีห้าสองได้ เจ้าของนั้นก็เป็นพวกกลุ่มความคิดทางการเมืองของคนกลุ่มนี้เอารถแก๊สมาสองคัน จอดที่ดินแดงคันหนึ่งจอดที่หน้าโรงพยาบาลสงฆ์คันหนึ่ง ก็ปรากฏว่าปั่นกระแสกันทั้งที่ตอนขับมาจอดโทรทัศน์ บี บี ซี ถ่ายภาพได้ ไม่มีคนเสื้อแดงอยู่แม้แต่เพียงคนเดียว วันนั้นสอชประโคมข่าวเลยว่า คนเสื้อแดงกำลังเอาพี่น้องประชาชนดินแดงมาเป็นตัวประกัน นายสุเทพคงจำการกระทำของสอชได้ พวกเราก็ไปแจ้งจับไอ้คนเอารถแก๊สไปดำเนินการนั้น คดีก็ไม่มีความคืบหน้าเช่นเดียวกับคดีเผารถเมล์ห้าสิบสองกัน การที่เอาคนดินแดงมาเป็นตัวประกันนั้น สอชภายใต้สุเทพเทือกสุบรรณ ก็ยังประโคมโหมข่าวประนามทั้งที่เป็นการจัดฉากกันนะ แต่การที่เอากรุงเทพเป็นตัวประกัน และคนไทยเป็นตัวประกันนั้นถามว่าสุเทพและกปปสนั้นจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไปขนเอาพี่น้องชาวภาคใต้ แล้วมาปิดกรุงเทพ และขณะเดียวกันนั้นถ้าคนกรุงเทพเกิดคิดจะไปปิดภาคใต้บ้าง หรือแม้กระทั่งว่าการเอาพี่น้องภาคใต้ มาไล่รัฐบาลที่มาจากคนทั้งประเทศ และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ที่เหลือทั้งประเทศเขาจะลงมาจัดการกันบ้าง ไอ้วิธีคิดแบบกปปสนั้น มันจะนำไปสู่คำว่าสงครามกลางเมือง มันจะนำไปสู่ความแตกแยกสิ่งที่คนไทยที่กลัวที่สุด สามจังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหาเนี่ย เพราะทัศนคติความคิดเห็นที่มันแตกแยก ผ่านไปเนี่ยนะครับ จนกระทั่งบัดนี้ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ ความตายยังเกิดขึ้นทุกวัน และอีกเจ็ดสิบสี่จังหวัดที่เหลือนั้น ถ้ายังเดินหน้าต่อไปแบบนี้ผมถามสิครับว่าใครจะเอาประเทศไทยอยู่ไว้บ้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราเองณขณะนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ในท่ามกลางความอดทนอดกลั้น กันอย่างถึงที่สุด และก็ชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่า คณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่พยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปได้ ผมอยากจะเรียนไปยังกกตใหญ่ กกตกลางห้าคน คนไหนที่รู้ตัวว่าว่าไม่เป็นกลางเนี่ยให้ลาออก เพราะทัศนคตินั้น ไม่เคยที่จะได้แสดงออกเพื่อนำพาไปสู่การเลือกตั้ง และยี่สิบแปดจังยี่สิบแปดเขตเลือกตั้ง ที่ยังรับสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้นั้น ก็เพราะว่ากกตพื้นที่ เขาไม่ให้ความร่วมมือ การใช้สถานที่เดิมเนี่ยนะครับที่ให้คนไปปิดประตูไปขวางกั้นได้เนี่ย และไม่ยอมเปลี่ยนสถานที่นั้น คนโง่ที่สุดในประเทศก็รู้ว่าไม่มีวันจะสมัครรับเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบางคนนี่รีบเลย พอสมัครไม่ได้ยี่สิบแปดเขต ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกบอกว่าเลื่อนวันเลือกตั้งไม่ได้เลื่อนสมัครไม่ได้ก่อนหน้านี้พยายามเสนอเลื่อนมาโดยตลอด ผมยังเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ยี่สิบแปดเขตเลือกตั้งในจังหวัดภาคใต้ ไม่ว่าจะขยับการเลือกตั้งกันอย่างไร แต่ถ้ากกตทั้งท้องถิ่นและส่วนกลาง ยังมีทัศนคติกันอย่างนี้ มันสมัครกันไม่ได้ บางบางจังหวัดนี่นะครับผู้สมัครเข้าไปได้ กกตมันเข้าไปไม่ได้ บางจังหวัดนี่นะครับ พูดได้ง่ายว่าที่ทำการกกตปลูกเปิดช่องปลูสกายอยู่เป่านกหวีดเล่นกันทั้งสำนักงาน บรรยากาศแบบนั้นแหละครับมันจะจัดการเลือกตั้งกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ากกตห้าคน คุณจัดการเลือกตั้งไม่ได้ คุณจะนั่งกินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทำไมออกไปเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในนาทีนี้ผมเองก็มีความเห็นแล้วว่า แม้กระทั่งว่าการจะไม่ยอมให้มีการเลือกในระบบบัญชีรายชื่อในยี่สิบแปดเขตเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อนั้น ไม่สามารถที่จะคิดสัดส่วนกันได้ ทั้งที่ผลของการสมัครในระบบบัญชีรายชื่อ ห้าสิบสามพรรคนั้นได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่มีส่วนที่มีความจริงใจที่จะนำไปสู่ให้การเลือกตั้งประสบความสำเร็จนั้น ไม่ว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปกี่วัน ไม่ได้มีความหมายเลย เพราะไอ้พวกนั้นมันก็อยู่ร้อยสองร้อยคนมันก็ปิดแล้ว ห้าสิบคนก็ปิดได้แหละ นี่สามคนก็ยังไม่กล้าเข้ากันอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าคนทั้งจังหวัดเป็นส่วนใหญ่พี่น้องลองดูโทรทัศน์สิครับจังหวัดร้อยสองร้อยสามร้อย ลองใช้วิธีการแบบนครศรีธรรมราชเนี่ย พอย้ายที่สมัคร เขาก็สมัครได้เป็นที่เรียบร้อย ในเก้าเขตสมัครได้เจ็ดเขตอีกสองเขตยังสมัครไม่ได้เพราะหากกตไม่พบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เวลานี้เนี่ยนะครับถ้ากกต ไม่ประสงค์จะดำเนินการเลือกตั้ง ก็ไม่ควรจะเป็นภาระให้กับประเทศไทย พวกผมเองก็จะได้รอหากกตชุดใหม่ หรือจะได้ขอกกตตามมาตราเจ็ด คือจะได้ไม่ภาวะพะวงกับการเลือกตั้ง จะได้ออกมาต่อสู้นั่งจัดรายการโทรทัศน์อะไรกันได้ ได้สู้รบกันอย่างเต็มที่ ไอ้นี่พอเป็นผู้สมัครเราก็นั่งได้อย่างมากก็แค่แถลงข่าว แล้วก็ปราศัยตามเวทีต่างๆผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า สถานการณ์ณขนาดนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่ากลไกปปช วันที่เจ็ดวันที่เก้าวันที่สิบมีเรื่องทั้งหมด กลไกศาลรัฐธรรมนูญ ก็จะขยับกันทั้งหมด รวมกระทั่งว่าการปิดกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นจุดหลักต่างจังหวัดก็คงจะปิดอะไรไม่ได้ ยกเว้นภาคใต้ที่ว่าก็ไม่รู้จะปิดไปทำไม แต่สาระของกรุงเทพนี่นะครับ สิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือชนวนการรัฐประหาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกผมวิตกนั้น ไม่ได้วิตกสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะสุเทพปิดกรุงเทพนานเท่าไหร่สุเทพยิ่งจะตกนรกหมกไหม้มากเท่านั้นเพราะคนกรุงเทพจะมีความคับแค้น จะได้เต้นหนักวันนี้อีกสุเทพเทือกสุบรรณจำปากผมไว้ เพราะว่าท้ายที่สุดเลยนะครับ การไปกระทำการดังกล่าวนั้น จะอาศัยบรรดา นะครับคนที่คิดจะปฏิวัติรัฐประหารนั้น ได้เอารถถังออกมาและจัดการ ปฏิวัติรัฐประหารกันอีก พวกเราเองก็ไม่ได้ให้มีความรู้สึกว่านกหวีดจะประสบความสำเร็จอะไร แต่นกหวีดท้ายที่สุดก็ไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหารอีก เพราะเราเองก็เห็นแล้วว่า ไม่ว่าพวกนี้จะนัดระดมคนกันอย่างไรนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ได้ ไม่มีใครพอได้ยินเสียงนกหวีดและยกแผ่นดินให้กับสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า ไม่ว่าในซีกของกองทัพที่อยากจะเรียนฝากไว้ว่า ให้ประเทศนี้ ให้ขบวนการประชาธิปไตยได้เดินหน้าและจัดการกันเอง การเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้ากกตไม่ทำการเลือกตั้งแบบนี้ ตัดสินใจลาออกเราก็มีรอยต่อมีช่องว่าง แต่ระบอบประชาธิปไตยก็ยังอยู่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ทำหน้าที่รักษาการ จนกระทั่งได้คนมาดูแลการเลือกตั้ง แต่เราเองก็เห็นแล้วว่าที่ปปชมีการนัดหมาย วันที่เจ็ดเนี่ยนะครับไปรอว่าไอ้ที่ไปแก้ไขที่มาสวให้มีการเลือกตั้งนั้น สามร้อยแปดสิบสามคนทั้งสสสวนั้น จะมีมูลความผิดหรือไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมเชื่อขนมกินได้ว่ามีมูล เพราะก่อนหน้านี้ชี้ไปสองคน ประธานสมศักดิ์คนประธานนิคมคนล่วงหน้าไปแล้ว คุณหมอนี่ไม่รอดหรอกนั่งข้างๆจตุพรนี่โชคดีเขาออกมาก่อนปีหนึ่ง รู้อย่างนี้มันรอก็ได้ แต่ว่า วันที่สิบ ก็นัดให้สองประธานไปรับทราบข้อกล่าวหา วันที่เก้าก่อนวันที่สิบปปชเกิดฟิตขึ้นมา แถลงข่าวใหญ่ ผลงานในรอบปี นะครับและรวมกระทั่งใช้คำว่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ของของปปช ก็คงจะเป็นข่าวไม่ดีของทางซีกเรานั่นแหละ ทั้งหมดนั้นผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ทุกกระบวนการนั้นแม้กระทั่งคำวินิจฉัย เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกันอยู่ ทุกดาบนั้นจะถาโถมกันมาทั้งหมด และดูเสมือนหนึ่งว่า สุเทพเทือกสุบรรณจะเพิ่มพลังมากขึ้น แต่ผมบอกกับสุเทพเทือกสุบรรณไว้เลยว่าที่คุณคิดว่าองค์กรเหล่านี้มาจัดการกับคน นะครับในซีกพรรคเพื่อไทยในซีกรัฐบาลนี้ และคุณคิดว่าคุณจะชนะ คุณยังไม่ชนะ เพราะองค์กรอิสระดังกล่าวเขาจัดการกับนักการเมืองได้ แต่สิ่งที่เขาจัดการไม่ได้คือประชาชนเขาไม่ได้ขึ้นกับองค์กรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องว่า องค์กรอิสระลงดาบ ไอ้พวกนี้ยึดเมือง สร้างความระส่ำระสายเนี่ยนะครับเกิดความโกลาหล เหมือนบรรยากาศยามสงคราม และเพื่อเปิดประตูให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้น ท้ายที่สุดผมอยากจะเตือนว่า ใครก็ตามที่คิดการรัฐประหาร ท่านเห็นคำว่ามวลมหาประชาชนของสุเทพ มีจำนวนเท่านั้น แต่ประชาชนคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย มีมากกว่าสุเทพไม่รู้กี่ร้อยเท่า แล้วท้ายที่สุดมันประเทศนี้ไม่มีใครฟังใครแล้วนะครับ การรัฐประหารสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า ว่าเลวร้ายแล้วจะไม่เลวร้ายเท่ากับเหตุการณ์นี้ เพราะท้ายที่สุดเลยนะครับ ประเทศไทยเต็มไปด้วยความแตกแยก แล้วถามว่าท้ายท้ายที่สุดจะไปฆ่าประชาชนกันไหว ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหลายหลายส่วนแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร ตัวเลขที่อาจารย์ธิดาบอกสิบสามล้านเนี่ย ประชาชนในทะเบียนบ้าน ห้าล้านหกแสนกว่าคนนะ ที่เหลือเนี่ยนะครับกว่าเจ็ดล้านคือประชาชนแฝง และประชาชนแฝงส่วนใหญ่ก็เป็นคนภาคอีสานเป็นคนภาคเหนือ เป็นส่วนใหญ่ ที่เขาทำงานในกรุงเทพมหานครพี่น้องลองดูสงกรานต์ดิครับลองดูปีใหม่ ร้านอาหารแทบหากินไม่ได้เลย เพราะพี่น้องกลับไปอีสาน คะแนนเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อเมื่อครั้งที่ผ่านมานะ จะโดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ รวมทุกเขตการเลือกตั้ง เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ห่างกันเพียงแค่ หกหมื่น คะแนนเท่านั้นเอง แต่ประชากรแฝงกว่าเจ็ดล้านคนนั้น ซึ่งเป็นคนอีสานเป็นส่วนใหญ่นั้น แน่นอนที่สุดเขาก็เป็นพี่น้องคนเสื้อแดงนี่แหละเพราะฉะนั้นในกรุงเทพสนามการต่อสู้นี้คนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยก็มากกว่าคนของพรรคประชาธิปัตย์และกปปส เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าใครที่นั่งนับสู่ตัวเลข ที่พวกนี้เดินกันคลาคล่ำกันนะครับว่า นั่นเป็นประชาชนที่เป็นจำนวนมากแล้ว บางคนอาจจะมีความตกใจ แต่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ถ้ามีการรัฐประหารหรือมีการเปลี่ยนแปลงโดยระบอบอื่น ผมเรียนกับพี่น้องว่าถามคนไทยทั้งแผ่นดินว่าใครจะยอมรับในการยกแผ่นดินนี้กับสุเทพเทือกสุบรรณบ้าง ปรากฏการณ์ของสุเทพนั้นที่อย่างน้อยมีคุณูปการคือทำให้โทรทัศน์ขายดีเท่านั้นเอง เพราะคนดูไม่ได้ก็พอมันกระทืบเท้าทีเขากระทืบโทรทัศน์ที แต่คุณูปการอื่นๆมันไม่ใช่ แต่อารมณ์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนั้น เขามีความเครียด เขาไม่รู้ว่าเราจะอยู่สภาพนี้กันนานแค่ไหน ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะถอยไปตรงไหนอีก ไอ้นี่ถอยจนหมดที่ถอยถ้ามีที่ถอยก็จะถอยอีกนั่นท่าทาง แต่ว่ามันหมดที่ถอยแล้ว ที่ถอยทั้งหมดก็ยกให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดคือกระบวนการประชาชนกระบวนการพี่น้องเสื้อแดง เราจะได้เตรียมการเตรียมความพร้อมกันอย่างถึงที่สุด ผมว่าการเลือกตั้ง เป็นเรื่องเล็ก เพราะผลการเลือกตั้ง อย่างไรก็ชนะกันอยู่แล้วมันแทบจะไม่ต้องพูดเรื่องผลแพ้ผลชนะ แม้ประชาธิปัตย์จะไม่บอยคอตผลการเลือกตั้งมันก็มีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ที่ใหญ่กว่าผลการเลือกตั้ง นั่นคือประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตยมันไม่มีนั้น เราไม่รู้ว่า มันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้าง จะเกิดความตายกันอีกเท่าไหร่ จะเกิดปัญหาบ้านแตกสาแหรกขาดเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าสงครามกลางเมืองนั้น ที่ทุกคนมีความวิตกและทุกคนมีความไหวหวั่น ที่เราเองจะต้องลดทุกอย่างเพื่อไม่เกิดปัญหาดังกล่าว ในการสื่อสารของนปชนั้น เพื่อที่จะเตือนทุกฝ่าย ว่าอย่าได้กระทำกันอย่างนั้น คุณกระทำให้ตายคุณก็กระทำได้ เฉพาะนักการเมืองเท่านั้น แต่คุณจะกระทำประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคิดว่า ดาบในเครือข่ายองค์กรอมาตยาธิปไตยลงดาบ คนในซีกนักการเมืองได้แล้ว ที่เหลือจะชนะเบ็ดเสร็จผมบอกว่าคุณจะไม่มีวันชนะเบ็ดเสร็จแต่จำปากผมเอาไว้คุณจะแพ้เบ็ดเสร็จต่างหาก เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า ในระหว่างนี้ก็ให้ติดตามข่าวคราว การขับเคลื่อนการแถลงของนปชนะครับเราเองอยู่ในสถานะ ที่ยังไม่ขยับจัดการชุมนุม แบบกปปสแบบสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ขอเรียนกับพี่น้องว่า เรามีความพร้อมอยู่ทุกรูปแบบ ที่มีการนัดหมายกันเมื่อไหร่นั้น และความพร้อมดังกล่าวนั้น จะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำแบบราชมังคลา เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า จงเตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมขวัญกำลังใจอารมณ์รุกรบที่จะออกมาต่อสู้ทั้งหมดนั้นก็เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่า ถ้าเราเสียระบอบประชาธิปไตยไปนั้น แน่นอนที่สุดเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ระยะเวลาถัดจากนี้ไป เริ่มต้นปีใหม่ เป็นปีแห่งการต่อสู้ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการแตกหัก เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญกับพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นติดตามและรอฟังสัญญาณนะครับว่าเราจะปฏิบัติการกันเมื่อไหร่อย่างไร แต่เรียนย้ำว่าภายใต้หลักสันติวิธีเท่านั้นขอบพระคุณ